สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาหาเพื่อนๆมาดูบอนซี่นะจ๊ะนี่วันนี้ป้าอ้อยได้บอนซี่มา เพื่อนๆนี่เห็นไหม พี่ป้านาอาทั้งไร่ บอนซี่บอกแล้วว่าถ้าเกิดอยู่ตูดตันน่ะ มันไม่ตายหรอกนะจ๊ะนี่ เลี้ยงในรังโฟมแบบนี้เลยเห็นไหมจ๊ะนี่รังโฟม นี่ แล้วก็ขึ้นมาขนาดนี้นี่เห็นปะจ๊ะนี่เนาะนี่ เห็นปะจ๊ะนี่ให้ดู นี่ นี่ นี่เลยนะจ๊ะเนี่ย เป็นพัน <laughs> เป็นพันเยอะไปเนาะสัก400-500ต้นประมาณนั้น นี่เห็นปะจ๊ะนี่ดูสิจ๊ะเห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่นะจ๊ะเนี่ยนี่แหละจ๊ะคือวิธีการที่เราเนาะทำให้บอนซี่เข้า อยู่รอดปลอดภัยแบบว่า เอาหัวมาชำๆไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆยังไงมันก็รอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่ต่อนะจ๊ะวันนี้เราก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาอีกแล้วนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลย ต้นที่หนึ่งต้นนี้มีนามว่าซับเศรษฐีจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ซับเศรษฐีใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วจ้านี่มีรอดไม้แทงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะลำต้นต้นสูงใหญ่เห็นไหมต้นสูงใหญ่ลำต้นก็คือเท่าก้านตะเกียบแล้วอันนี้รับรองได้เป็นไซแม่พันธุ์ กัดซี่ดุดุสวยๆขนาดนี้แล้วจ้ะซับเศรษฐีให้ดูนะจ๊ะนี่เห็นไหมใบเท่าน้าเลย ซับเศรษฐีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ราคา170 บาทจ้ะ ซับเศรษฐี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดึงไม่ออกซื้อปากกามาใหม่ ซับเศรษฐี170 บาทนะจ๊ะ170นี่ซับเศรษฐีต้นที่หนึ่ง ใครยังไม่มีเอาไปสะสมจ้ะบอนสวยบอกแล้วยิ่งแก่ยิ่งสวยนะจ๊ะซับเศรษฐี ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองก็คือม่วงมงคล ม่วงมงคล ใบเท่าน้าหัวเท่าบ้านละมั้งให้ดูนี่ อันนี้โอ้โหกระการเท่ากับการบัวที่อยู่ในบึงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าไม่ต้องพูดถึง <laughs> ม่วงมงคลต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่180 บาทม่วงมงคล ไม่ต้องพูดถึง หัวก็คงจะน่าจะใหญ่อยู่นะจ๊ะ180 บาท บอนเนี่ยนะม่วงมงคลเนี่ยหนึ่งตระกูลหม้อเนี่ยหนึ่ง สำหรับป้าอ้อยคิดว่าเนี่ยบอนเขาจะเป็นบอนใบหน้าใบกลมม่วงมงคลนี้ก็ จะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ก็จะรีหม้อซี่น้อยตระกูลหม้อทุกตระกูลเลยจะเป็นใบกลมใบหน้าเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายอ่ะ มันเมื่อมันอ้วบหนามอ่ะใบมันเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะมันยู่ทรงอ่ะมันเหมือนมันเลี้ยงง่ายนะจ๊ะเนี่ยมันยู่ดีสบายม่วงมงคล180 บาท ต่อไปเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดเจนนี้ เจนด่างทั้งหมดเลยนะจ๊ะเจนนี้ป้าอ้อยข้อที่200เกาะเกร็ด นี่เจนนี้โอ้โหแม่งพูด <laughs> กระทั่งนี้ ให้มาด่างทุกใบเลยนะจ๊ะโอ้โหด่างออกมาสวยขนาดนี้ข้อที่200นะจ๊ะเพราะว่าคือมันงามขนาดนี้จ้า เกาะเกร็ด200 บาท นี่ ที่ป้าอ้อยตอนนั้นนะที่ผ้า ไม่ได้ด่างเลย แล้วพอผ้าออกมาเนี่ยด่างแบบนี้ทั้งนั้นเลยที่แบ่งปันให้พี่ๆป้าๆนาๆไปผ้าเองกับมือเนี่ยด่างออกมาแบบนี้ทั้งนั้นเลยนี่นะจ๊ะ200 บาทเกาะเกร็ดต้นนี้ ต่อไป กวนอิม กวนอิมจะต้นนี้ให้ปะจะกวนอิมต้นนี้ใส่แม่พันธุ์ใบยาวมากเลยนะบอนค้างปีนะจ๊ะใส่แม่พันธุ์กวนอิมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาท มันคือใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ ไม่ค่อยมีใครทำค่ายหรอก เพราะว่าเขาคิดว่าราคาถูกแต่ป้าอ้อยก็ไม่ส้นอ่ะถ้าต้นใหญ่บอนค้างปีป้าอ้อยก็ขายตามราคาบอนนี่แหละ อย่าด้อยค่าบอนเนี่ยก็ดูใบยาวขนาดนี้เห็นปะจ๊ะนี่จะเป็นซอก180 บาทจะกวนอิมไม้มีหัว นายทองเม่น ฮะใช่ป่าวะใช่ นายทองเม่นเนี่ยสวยขนาดนี้นะจ๊ะกระทั่งนี้นายทองเม่นป้าอ้อยข้อที่160 บาท นายทองเม่น สวยๆขนาดนี้160 บาทจ้ะ นายทองเม่น160เป็นบอนสวยสวยจริงสวยจังนะจ๊ะ นี่160 บาทเอาให้ดูนี่ให้ดูนี่ส่งต้นเขาจะอยู่มันเป็นไม้ไม่โตนะจ๊ะไม้นายทองเม่นก็จะเนี่ย จะไม้แบบแต่ก็ไม่ได้เตี้ยมาก ต้องเลี้ยงใช้เวลานานอาจจะสูงอยู่พอป้าอ้อยเคยมีสูงสักประมาณ1 ฟุตได้อยู่จ้ะ ต้นนี้คือมณีล้อมเพชรโอ้โหมณีนะนี่ เห็นปะจ๊ะมณีหรือนะมณีล้อมเพชรถูกต้องเดี๋ยวก่อนเอามาให้ดูไหม วันนี้นะมีมณีล้อมเพชรกับณเมืองนนท์เดี๋ยวก่อน <laughs> เนี่ย เฮ้ยนานี่โอ้โหสวยจริงๆนะจ๊ะนี่ล้อมเพชรเห็นปะล้อมจริงล้อมจังเอ้ยล้อมจริงล้อมจังนะจ๊ะมันจะมีสีแดงอีกนะ มณีล้อมเพชรนะมีสีแดงเดี๋ยวป้าอ้อยข้อดูก่อนมันจะมีณเมืองนนท์ก็มณีล้อมเพชร อันเนี้ยมันณเมืองนนท์ ไม่ใช่มณีถ้ามณีจะใบอันนั้นข้อโทษนะจ๊ะปักป้ายผิดไง พอดีเขียนมาที่ไอ้นี้ อันนี้ณเมืองนนท์นะจ๊ะข้อโทษป้าอ้อยว่าเนี่ยใบมันผิดกันณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่160 บาทจ้ะ160 ณเมืองนนท์160ณเมืองนนท์นะจ๊ะไม่ใช่มณีเนาะใบทรงใบแล่ม เดี๋ยวจะซับซ้อนมันเหมือนกันไง แต่ต้นนี้มณีล้อมเพชร ได้มาในนามมณีล้อมเพชรนี่ให้ประจะ นี่มณีล้อมเพชรมันต้องกัดสีชมพูใบแบบนี้ป้าอ้อยก็เห็นแวบๆอยู่ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาทมณีล้อมเพชรต้นนี้180 180มณีล้อมเพชรนี่เนาะ ปึ๊บ ต่อไป ต้นนี้คือซี่เบญจรงค์ ซี่เบญจรงค์เราเลยนะจ๊ะนี่กัดซี่ให้ขนาดนี้แล้วนะจ๊ะพี่ป้านาอาทั้งไร่ ซี่เบญจรงค์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาทจ้ะ กัดจริงกัดจริงกัดเด่นกัดดังกัดซ้วยซ้วยเจี๊ยบ เอ้ย ซี่เบญจรงค์อย่าเขียนมณีล้อมเพชรอีกซี่เบญจรงค์ ซี่เบญจรงค์เท่ากับ180 บาท นี่180 บาท ซี่เบญจรงค์จ้ะ ต่อไป หนุมานหักดานนี่หักดาน เริ่มหักดานแล้วเริ่มข้าวแล้วมีลูกซ่องต้นจ้ะหนุมานหักดานต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท150จ้ะหักดาน มีลูกซ่องต้นนะจ๊ะมีลูกซ่องต้นไม่ต้องถามนะว่าต้นลูกหรือต้นแม่ก็มีลูกซ่องต้น หนุมานหักด้านแล้วก็มีหนุมาน อีกหนึ่งต้น หนุมานแพ่งซ่อนเพื่อนๆหนุมานแพ่งซ่อนนี้ให้ดูไม่เคยทำอะไรเลยให้ดูละหนุมานแพ่งซ่อนอุ๊ยเมื่อจะออกดอกเนี่ยไม่ใช่นี่นะจ๊ะแพ่งซ่อนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทจ้ะ เพราะว่าป้าอ้อยก็หลับมาแพงหนุมานแพ่งซ่อนเนี่ยเนาะ280 บาทจ้ะ นี่ เพราะว่าก็รับมาแพง ชื่อแป๊กก็แพงหน่อยถ้าชื่ออุ้ย280จ้ะหนุมานแพงซ่อน ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมได้มีดอกนะจ๊ะนี่ดอกเริ่มตูมเห็นดอกไหมข้างในนู่น หนุมานแพงซ่อนจ้ะนี่นะ ต่อไปตะเคียนทองตะเคียนทองนี่ฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ตะเคียนทอง ก็ ตะเคียนทองมีสักซ่องต้นหรือสามต้นเนี่ยในเนี่ยตะเคียนทองกอนี้ป้าอ้อยข้อที่120 120 130ขันจมูกว่ะ130 บาทจ้ะ อุ้ย150นะขอโทษ พูดผิด150ต้นนี้คือ ยักษ์อัศมูขี้เพื่อนๆยักษ์อัศมูขี้ใส่แม่พันธุ์มีลูกแล้วซ่องต้นยักษ์อัศมูขี้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่180 บาทจ้ะ180เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆนะจ๊ะของการที่เลี้ยงบอนซี่ใน กระถางตู้ตันหรือวัสดุที่มันมีตู้ช่วงหน้าร้อนเอาดินใส่ให้เต็มเอาห่วงปูกปูกปูกไว้ในนั้นรับรองจ้ะเพื่อนๆก็จะได้บอนซี่ที่สวยงามแล้วก็ไอ้นี้แล้วใครสนใจข้องป้าอ้อยลังโฟมเนี่ยป้าอ้อยค่ายยกลังเลยนะจ๊ะแต่พอลาแพ็คจะท่อนให้ถ้าเกิดใครสนใจทักมาหาป้าอ้อยได้เลยเนาะคุยราคากันได้แล้วป้าอ้อยท่อนให้เห็นทำวิดีโอท่อนให้เห็นตัวต่อตัวเลยนะจ๊ะป้าอ้อยค่ายให้แล้วยกให้หมดเลยเวลาแพ็คก็คือแพ็คให้ก็คือไม่ได้ใส่กระถางอ่ะก็จะแพ็คไปเป็นต้นจะพยายามใส่อาจจะไม่ได้ห่อตุ้งก็จะเอาทุ่งห่อให้ก็อาจจะมีใบเหี่ยวหรืออะไรนะเพื่อนๆก็เอาไปไอ้นี้ได้จะให้เห็นทุกต้นที่เวลาทอดเลยจ้ะสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า